ตอนนี้แทบจะได้ฉายาเจ้าแม่ช้อปปิ้งแล้วค่ะ วันก่อนพิงรีวิวเก้าอี้ มายเมโลดี้ ไปนะคะ และรู้สึกว่าน้องขาดอะไรไปสักอย่างหลังจากที่พิงนั่งคิดนอนคิดไปหลายตลบก็ได้นึกขึ้นมานะคะ
หลัง
ว่าน้องอาจจะขาดเบาะรองนั่งไปก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราก็เลยไปซื้อเบาะรองนั่งมาค่ะพูดเป็นตุเป็นตะไปเลยนะคะ
ค่ะ
แต่อันที่จริงก็แค่อยากจะช้อปปิ้งเฉยๆแหละค่ะทุกคนเบาะรองนั่ง
เบาะ
มายเม อันนี้นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือนุ่มมาก และตัวฐานของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆตีนตุ๊กแกค่ะซึ่งทำให้ยึดกับเก้าอี้ได้ดีค่ะทำให้เบาะไม่เลื่อนตกลงมาเวลาที่เรานั่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ลองเอามาวางคู่กับเก้าอี้นะคะ น้องน่ารักแล้วก็เข้ากันสุดๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือนุ่มมากตอนนี้ก็มีเป็นเก้าอี้แล้วก็เบาะรองนั่งแล้ว
ตอน
แต่รู้สึกว่ายังขาดอะไรไปอยู่นะคะ ก็เลยได้รองเท้ามาอีกหนึ่งคู่ค่ะเบาๆว่าช็อปหนึ่งชิ้นไม่มีอยู่จริงค่ะ
คำว่า
รองเท้าที่ได้มาก็จะเป็นรองเท้าที่สำหรับใส่อยู่บ้านนะคะ ทุกคนมันนุ่มมากละมุนเท้าสุดๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือครบเซตแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้ทุกคนดูนะ ตอนจับว่านุ่มแล้วลองใส่ยิ่งนุ่มกว่าค่ะ น้องใส่สบายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ไม่อยากจะลุกไปไหนจากโต๊ะเลย